ยินดีต้อนรับสู่รายการ World History คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกคอมพิวเตอร์ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับโลกนี้ ซึ่งเจ้าคอมพิวเตอร์เองก็มีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ใช้งานตามบ้าน คอมพิวเตอร์สำนักงาน คอมพิวเตอร์หลายๆล้านเครื่องที่อยู่บนโลกนี้ แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกมันหน้าตาเป็นอย่างไร และมันถูกพัฒนามาได้อย่างไร แล้วใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมาคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาในปี 1946 โดยดร.จอห์น W. มอชลี และ เจ. เพรสเพอร์ เอคเกินตอ ชาวอเมริกัน และใช้ชื่อว่า ENIAC ซึ่งการพัฒนาคอมพิวเตอร์ของทั้งสองคนนี้ทางกองทัพสหรัฐอเมริกาได้ให้ทุนสนับสนุนในการพัฒนา เนื่องจากทางกองทัพนั้นต้องการเทคโนโลยีที่มีความสามารถในการสร้างระบบคำนวณวิถีกระสุนปืนใหญ่สำหรับใช้งาน ในยุคนั้นยังไม่มีการพัฒนาไมโครชิปขึ้นเครื่อง ENIAC ต้องถูกสร้างขึ้นจากหลอดสูญญากาศจำนวนกว่า 17,468 หลอด ไดโอด 7,200 ตัว รีเลย์ 1,500 ตัว ตัวต้านทานกว่า 70,000 ตัว ตัวเก็บประจุกว่า 10,000 ตัว มีน้ำหนักมากถึง 27 ตัน และในการเปิดเครื่องใช้ทางทีนึงนั้น ต้องใช้กระแสไฟฟ้าถึง 140 กิโลวัตต์ ทำให้เครื่องบรรพบุรุษเครื่องนี้มีขนาดที่ใหญ่และกินไฟมากต่อมาเมื่อมีการพัฒนาทรานซิสเตอร์ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กมากขึ้น ก็ได้มีการนำทรานซิสเตอร์ไปใช้ในการผลิตคอมพิวเตอร์แทนหลอดสูญญากาศทำให้ตัวคอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมมาก โดยทรานซิสเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็นครั้งแรกมีขนาด 1 ใน 100 ของหลอดสูญญากาศเท่านั้น นอกจากมันจะขนาดเล็กแล้วคุณสมบัติที่สำคัญอีกประการคือ ไม่เปลืองกระแสไฟฟ้า จึงทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์มีประสิทธิภาพและความเร็วเพิ่มขึ้น ด้วยทรานซิสเตอร์นี้เองทำให้ขนาดของคอมพิวเตอร์เล็กลงอีกด้วย โดยที่ทรานซิสเตอร์เป็นปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญยิ่งเมื่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มีขนาดเล็กลงและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น คอมพิวเตอร์ก็ได้ถูกพัฒนาให้เล็กลงเรื่อยๆ แต่กลับมีการประมวลผลที่เร็วขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นผลมากจากเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนปัจจุบันเรามีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่เรียกว่า คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ที่มีความสามารถแทบจะคล้ายคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลแทบทุกอย่าง และในยุคนี้เป็นยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็วก็ต้องคอยติดตามกันละครับว่า คอมพิวเตอร์นั้นจะถูกพัฒนาไปในทิศทางไหนต่อไป เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ